หน้าฝนนี้ชมความอลังการน้ำตกห้วยหลวง น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในอีสานใต้ น้ำในลำธารห้วยหลวงไหลลงจากหน้าผาที่มีความสูงประมาณ สี่สิบห้า เมตร ลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่าง หาดทรายขาวสะอาดเหมาะสำหรับการลงเล่นน้ำ น้ำตกห้วยหลวงเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย อำเภอนาจลวย จังหวัดอุบลราชธานี ตัวน้ำตกตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรสุดสมบูรณ์ น้ำตกห้วยหลวงเกิดจากลำธารห้วยหลวง ไหลตกจากหน้าผาที่มีความสูงประมาณ สี่สิบห้า เมตร ไหลตกจากหน้าผาสูงชัน ลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่าง มีลักษณะเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่น้ำใสจนมองเห็นตัวปลาน้อยใหญ่ว่ายไปมา และมีหาดทรายขาวสะอาด ลานหินให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับธรรมชาติที่สวยงาม จนทำให้ถูกยกให้เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุด สูงที่สุด และงดงามที่สุดของภาคอีสานตอนล่าง ด้านบนมีจุดชมทิวทัศน์และถ่ายภาพ ด้านล่างมีบันไดสำหรับขึ้นลงจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสาม ขั้นในช่วงฤดูฝนจะมีพืชจำพวกมอสและเฟิร์นขึ้นสีเขียวทั่วทั้งบริเวณโขดหิน ภายในเพิงผาน้ำตกมีทางเดินลอดใต้ม่านน้ำเข้าไปยังโขดหินฝั่งตรงข้าม ซึ่งมีทัศนียภาพที่สวยงามแปลกตา ตัวน้ำตกอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานประมาณ สาม กิโลเมตร รถยนต์สามารถเข้าถึงได้โดยสะดวก ด้วยทางลาดยางอย่างดี ช่วงเวลาที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวอยู่ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ สำหรับการเดินทางหากออกเดินทางจากตัวจังหวัดอุบลราชธานีไปตามถนนหมายเลข สองสี่ สายอุบลราชธานีเดชอุดม จากนั้นก็เข้าเส้นทางหลวงหมายเลข สองศูนย์สี่เก้า มุ่งหน้าไปอำเภอนาจลวย จะพบถนนหมายเลข สองสองสี่แปด เลี้ยวขวาไปตามถนนหมายเลขที่ว่านี้ ผ่านหน้าที่ว่าการอำเภอ และตลาดไม่ไกลถึงบ้านแก้งเรือง ก็จะพบกับทางแยกเข้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย เลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกไม่นานก็จะถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย น้ำตกห้วยหลวง อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ตำบลนาจลวย อำเภอนาจลวย จังหวัดอุบลราชธานี เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที